สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราสองคนก็มากางเต็นท์กันที่ตากับยายโฮมสเตย์ โฮมสเตย์ตากับยาย <laughs> ที่ภูผาม่าน อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะคะ ข้างหลังของเรานะคะก็คือไฮไลท์ของที่นี่เลยก็คือถ้ำค้างคาว จุดนี้นะคะก็จะเป็นลานกางเต็นท์ที่มีวิวเป็นทุ่งนาเขียวๆแบบนี้ แล้วก็ตัดกับภูเขาด้านหลังค่ะสวยมากๆเลย ค่าบริการกางเต็นท์ที่นี่นะคะ ก็จะคิดค่าเต็นท์หลังละหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ค่าเข้าอีกคนละห้าสิบบาท อย่างเรามาสองคนก็สองร้อยบาทค่ะ ที่นี่นะคะก็มีห้องพักด้วย ก็จะมีให้เลือกหลายแบบราคาเริ่มต้นที่ห้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ สามารถติดต่อได้ที่เพจหรือว่าจะโทรมาหาที่โฮมสเตย์เลยก็ได้ แล้วก็ที่นี่นะคะก็จะมีคาเฟ่ชื่อว่าค้างคาวคาเฟ่เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะพาทุกคนนะคะ เดินไปชมรอบๆว่าที่นี่มีอะไรบ้าง ตรงนี้นะคะก็จะเป็นค้างคาวคาเฟ่ตอนเช้าที่นี่นะคะก็มีเซตไข่กระทะให้เราสั่งทานได้ ที่นี่มีหมูกระทะด้วยนะคะ ชุดละประมาณสองร้อยบาท สามารถมาแคมปิ้งแล้วซื้อหมูกระทะที่นี่ได้เลย หรือว่าเราจะมาทานเฉพาะหมูกระทะเลยก็ได้นะคะ นี่บรรยากาศตอนกินหมูกระทะก็จะดีแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดถ่ายรูปหรือว่าจุดเช็คอินที่ทำไว้ให้เราขึ้นไปดูวิวอีกมุมนึง ที่นี่นะคะก็จะมีค้างคาวออกหากินด้วย เขาบอกว่าเวลาที่ค้างคาวออกหากินก็จะประมาณห้าโมงครึ่งถึงหกโมงตอนนี้หกโมงแล้วแต่ยังไม่เจอเลยเดี๋ยวเรารอดูกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะเจอค้างคาวไหม เดี๋ยวเรานะคะก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูว่าวันนี้เราเลือกจุดกางเต็นท์ตรงไหนแล้วเราทำอะไรกินบ้าง นี่เราก็เลือกฝั่งที่ติดภูเขาเลยนะคะนี่ก็คือเต็นท์ของเราเอง มีขนมกลัวหิว ที่นอนของเรา อุ้ยแม่แม่ นี่ฝั่งนี้เราเอาไว้ทำครัว ที่เขามีปลั๊กพ่วงให้ด้วย เป็นแบบนี้เลย วันนี้เราก็จะกินหมูกระทะในวิวแบบนี้นี่ ติดภูเขาเลย เหมือนนอนนาด้วย ตื่นมาก็เจอนา ที่นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่แนะนำมากๆเลยสำหรับใครที่กำลังมองหาที่พักผ่อน ก็คือมันไม่ได้เข้ามาลึกนะคะ เราเข้ามาจากถนนหลักเส้นเลยขอนแก่น ไกลไหมเข้ามาไกลไหม สมมติว่าเรามาจาก ขอนแก่นสมมติว่าเรามาจากขอนแก่นเราก็จะต้องเลี้ยวขวาซ้าย <laughs> เราก็จะต้องเลี้ยวซ้ายซ้ายเข้ามาประมาณสิบกิโลเราก็จะเจอกับตัวอำเภอแล้วเราก็จะผ่านสถานีตำรวจนู่นนี่นั่นแล้วก็จะมีเซเว่นด้วยนะคะที่เราเจอผ่านเราสามารถแวะซื้อของกินขนมหรืออะไรที่ตรงนั้นได้แล้วเราก็ออกจากถนนหลักของตัวอำเภอมาอีกประมาณสองกิโลก็ถึงตรงนี้แล้วไม่ได้ไกลมากแต่ว่าบรรยากาศดีมากๆแล้วก็เงียบสงบมากๆเลยนี่เราจะเจอค้างคาวไหมวันนี้ ไปเรียกค้างคาวมาสิ นี่ดอกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ดูดิ
ดอกดากแมว
เรียกไปด้วยจัง อุ้ยแต่ว่าตรงนี้มันเป็นนาแบบ ล้อม ตรงนู้นก็ใช่
ดีไหม
ดี
มันเขียวอายหายดีเนาะ
เขียวไม่เป็นตาสวยจัง จะพาขึ้นไปดูข้างบนเมื่อกี้ไปแล้วมะ
เออ สวยมาก
อันไหน
ตัวเองนั่นแหละ
อ๋อ เป็น นี่แล้วมันไม่ได้มีแค่ภูเขาลูกนี้นะที่สวยอ่ะมันมาฝั่งนี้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 แล้วตรงนั้นก็สวยเห็นไหม
อืมเห็น
เห็นไหม เห็นใช่ไหม
เห็นจ้ะ
นั่นแหละสวยมากเลย
งั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวกินหมูกระทะดีกว่า
อิ่มอยู่เลย ยังอิ่มอยู่เลย
เจ้าถิ่นผู้แสนน่ารักมานั่งย่างหมูกระทะเป็นเฝ้าตั้งแต่กี่โมงเต็งตั้งแต่หัวค่ำ
จะค่าคุ้มครองเราหรือยัง
เรียบร้อย <laughs> น่ารักจังแต่น้องค่อนข้างผอมไม่รู้ว่าหมาเจ้าของที่นี่หรือว่า
ว่าไม่มีเจ้าของ
ถ้าใครเอาขนมมาฝากน้องก็ได้นะ ปลากระป๋องก็ได้นะครับผม นี่ล่าสุดเราทำหมูกระทะให้น้องนี่ไง ได้กินละ รอตั้งนานเนี่ยสมกับที่รอเป็นชั่วโมงอยู่หรอก ความเป่าไว้หมา
หมาอยู่บ้านยังไม่ได้กินดีกว่านี้เด้อ
บรรยากาศลมแรงอะ โอ้ยนี่เราไม่มีอะไรลองเราก็เลยลองถุง มันก็รู้อยู่หรอก เราลองถุงอยู่นะอร่อยเลยละสิเจ้าหมาน้อย
มาแล้ว สวัสดีตอนสายที่ภูผาม่านเหมือนเดิม แต่วันนี้นะคะเราจะพาไปดูห้องน้ำว่าที่นี่ห้องน้ำเป็นยังไงบ้าง น้ำที่นี่ก็ไหลแรงแล้วก็ห้องน้ำค่อนข้างที่จะสะอาดนะคะ ก็จะแยกชายหญิงมีประมาณห้าห้อง นี่ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ด้านนู้นจะเป็นของผู้ชาย แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นของผู้หญิง ที่นี่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ แต่ว่าน้ำเย็นมาก เปิดไม่ได้ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนี่ห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้
ได้เลยโอเค
ส่วนด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำผู้ชาย ที่นี่นะ ห้องน้ำผู้ชายเขาทำเก๋มากเลย เขาใช้ท่อน้ำมาต่อกัน หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราพาเข้าไป
สะอาดดีอะ
นี่เป็นแบบนี้เลย ร้านนี้นะคะ เขาก็จะมีในไฟโซลาร์เซลล์มีสามจุดเป็นแบบระบบเซ็นเซอร์ ใครเดินผ่าน มันก็จะสว่าง แล้วเมื่อคืนมันก็สว่างทั้งคืนเลยแบบเราดิ้นแล้วเต็นท์มันมัน
เราไม่ได้ดิ้นลมมันพัดเต็นท์
เออ นั่นแหละ ลมมันพัดเต็นท์พรึบแล้วมันก็ติดปุ๊บ แล้วสักพักมันก็ดับ
อืม
แล้วลมพัดมาอีกมันก็ติดอีกทั้งคืนเลย เหมือนไฟเทคเลย
เขาเรียกอะไร
ที่นี่เขาก็ทำที่ถ่ายรูปไว้เยอะนะคะ ก็จะเป็นหอคอย หอชมวิว อะไรประมาณนี้ด้านหลังนี่ แล้วจะมีเนี่ย prop ไว้ให้เราถ่ายรูปเกี่ยวกับฟางอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลย เป็นยังไงกันบ้างคะ ตากับยายโฮมสเตย์ ถ้าใครที่กำลังมองหาที่พักผ่อนที่เป็นแบบโฮมสเตย์น่ารักน่ารัก หรือว่าจะเป็นลานกางเต็นท์หรือจะอยากมานั่งกินหมูกระทะก็ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่เลยนะคะ ที่มีครบเลยแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองขอนแก่น ก็แนะนำให้มาช่วงฤดูฝนหรือว่าฤดูหนาวนะคะ บรรยากาศก็น่าจะดีที่สุดแล้วสำหรับทริปนี้นะคะ เราก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย